ปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด การฟื้นฟูสมรรถภาพกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ ธีมหลักคือ Connected บวก เอ ไอ Assisted บวก Home slash Community Base หมายถึงอุปกรณ์ฉลาดขึ้น สามารถวัดผลเชิงวัตถุได้ลึกขึ้น และเชื่อมโยงข้อมูลกับเวชระเบียนอิเล็กทรอนิกส์ อี เอ็ม อาร์ และ Tele Rehab ได้จริง นี่คือเทรนด์สำคัญที่แบ่งตามระบบการรักษา หนึ่ง ระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ Musculoskeletal เทคโนโลยีเน้นการวัดผลที่แม่นยำ และการฟื้นฟูที่เข้มข้น Isokinetic Dynamometer ไอ เค ดี ใช้ประเมินและฝึกแรงความทนทานหลังผ่าตัด เอ ซี แอล หรือในนักกีฬา ที อี ซี เอ Flash เอ อาร์ เอฟ Diathermy ใช้ความร้อนลึกเพื่อเพิ่มการไหลเวียน ลดปวด และเร่งการซ่อมแซมเนื้อเยื่อ Shockwave อี เอส ดับเบิลยู ที รักษาภาวะปวดเรื้อรัง เช่น รองช้ำ เอ็นอักเสบที่มีแคลเซียมเกาะ Blood Flow Restriction BFR Smart Cuff ช่วยให้ผู้ป่วยฝึกด้วยโหลดเบา แต่ได้ผลใกล้เคียงการยกหนัก เหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ที่ผ่าตัด Force Plate และ สาม ดี Motion Analysis วัดแรงกด สมดุลและการเคลื่อนไหว เพื่อการตัดสินใจกลับสู่การเล่นกีฬา Return to Play สอง ระบบประสาท Neuro Rehab หุ่นยนต์และเทคโนโลยีสมองเข้ามามีบทบาทมากขึ้น Robotic Gait Trainer Exoskeleton ฝึกเดินซ้ำๆด้วยจำนวนครั้งสูงสำหรับผู้ป่วยสโตรกและ เอส ซี ไอ บี ซี ไอ Assisted Rehab เอส อี เอ็ม จี Biofeedback เชื่อมต่อความตั้งใจขยับของผู้ป่วยกับหุ่นยนต์ หรือการกระตุ้นไฟฟ้า เพื่อฟื้นฟูแขนและมือ อาร์ ที เอ็ม เอส ที ดี ซี เอส เทคนิคปรับ plasticity ของสมองเพื่อเสริมการฟื้นฟูการเคลื่อนไหวและภาษา วี อาร์ เอ็กซ์ อาร์ Neuro Rehab and Haptic Glove ใช้โลกเสมือนจริงในการฝึก Dual Task และการใช้มือพร้อมแรงต้าน สาม หัวใจและปอด Cardiopulmonary Rehab เน้นการดูแลที่บ้านและการติดตามทางไกล IMT PEP Flutter อุปกรณ์ฝึกกล้ามเนื้อหายใจเพื่อลดอาการหอบ Tele Rehab ปรัก Wearables โปรแกรมฟื้นฟูที่บ้านที่เชื่อมต่อข้อมูล อี ซี จี สเป โอ ทู และกิจกรรมไปยังโค้ชทางไกล ซี พี อี ที and Smart Ergometric ใช้ประเมิน วี โอ ทู และกำหนดโซนฝึกที่แม่นยำ สี่ Cross Cutting Tech ใช้ได้ทุกระบบเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ Tele Rehab Platform บวก Remote Coaching ช่วยเพิ่มอัตราการทำแบบฝึกหัดให้ครบถ้วน และติดตามผลปวดฟังก์ชันจากระยะไกล Computer Vision Room Rep Counting ระบบวิเคราะห์การเคลื่อนไหวด้วยกล้อง เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ป่วยทำท่าฝึกได้ถูกต้องและครบจำนวน Data Interoperability ระบบส่งออกข้อมูลผลลัพธ์การรักษาไปยังระบบ E M R เพื่อการจัดการผลลัพธ์และ Outcome Registry Clinical Indication ชัดเจนว่าใครคือกลุ่มเป้าหมาย และเครื่องมือนี้สอดคล้องกับแนวทางสหสาขาหรือไม่ มีงานวิจัยรองรับในกลุ่มโรคประชากรที่คล้ายกัน Measurable Outcome เครื่องมือต้องมีตัวชี้วัดที่สามารถเก็บและส่งออกข้อมูลได้ T C O และบริการหลังการขาย พิจารณาทั้งราคาซื้อ ค่าวัสดุสิ้นเปลือง และสัญญาบำรุงรักษา Quick-win Investment คืออุปกรณ์แบบพกพา Portable เช่น IMT BFR ที่ให้ผลตอบแทนเร็ว ส่วน Strategic Bet คือ Robotics และ เอ ไอ Neuro Rehab ที่ยกระดับภาพลักษณ์ และการส่งต่อผู้ป่วย Referral สำหรับปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด สิ่งที่คลินิกและโรงพยาบาลต้องมีคือ Tele Rehab Platform และการเชื่อมโยงข้อมูล Data Interoperability เพื่อมุ่งสู่การรักษาแบบ Outcome Based